อ้าวครับ นักเรียนเลิกฝนก็ตกมาอีกแล้ว กำลังสิได้ขายก็ฝนมาตกรินอีกแล้ว ฝนตกรินอีกแล้วนะครับ ฝนมาอีกแล้วครับ ฝนฮำ ฝนฮำ ซื้อไอติมไหมครับ ซื้อไอติมไหมครับ ที่ไหนครับ
มีอะไรบ้าง
มี 10 บาท 10 บาท 10 บาทนี่ วันมีกี่บาทครับ วันมีกี่บาทครับ
มาดูหน่อย อ๋อ มี 40
โอนจะเอาไหน เอา 20 โอนจะเอา 20 บ่
มันมี 40
นั่นแหละ โอนจะเอาไหน กี่บาทอะ เดี๋ยว
อันนี้คือ
อันนั้นสตรอเบอรี่ 15 บาท เห็นไหม อ่ะ แบงค์เดียว แบงค์เดียว แบงค์ 20 แบงค์เดียว เพื่อนไม่เอาบ่ เพื่อนไม่เอาบ่
ไม่เอา
ไม่เอา ซื้อคนเดียว โอเคครับ อ้าว ทางโรงเรียนมัธยมก็ออกมา พวกโรงเรียนมัธยม อ้าว ฝนก็ตก ฟ้าฝนมันย้อยฝนยางแหละครับ โอ้